OpenAI เขาออกของใหม่มาอีกแล้วครับ คราวนี้เป็นเบราว์เซอร์ที่ขับเคลื่อนด้วย AI ตัวแรกเลย ชื่อว่า ChatGPT Atlas นะครับ คือต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การเอาปุ่มแชทมาแปะไว้ในเบราว์เซอร์เฉยๆนะ แต่มันคือการคิดใหม่ทำใหม่พลิกโฉมประสบการณ์การท่องเว็บของเราไปเลย เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับว่ามันทำงานยังไง แล้วมันจะมาเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราได้ขนาดไหน ลองนึกภาพตามนะครับ เราใช้เว็บเบราว์เซอร์กันทุกวันจนเป็นเรื่องปกติเลยใช่ไหมครับ แต่ว่านวัตกรรมหลักๆ ของมันเนี่ยแทบไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะ ในรอบ 10 กว่าปีที่ผ่านมา เราอาจจะไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำ เพราะมันกลืนไปกับชีวิตเราแล้ว แต่คำพูดของคุณแซมอัลแมนนี่แหละครับ ที่มาชี้ให้เห็นว่า เฮ้ย มันถึงเวลาแล้วนะ ที่เครื่องมือชิ้นนี้จะต้องถูกปฏิวัติให้เข้ากับยุค AI สักที คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของ Atlas เลย จากที่เคยเป็นแค่หน้าต่างให้เราเข้าไปดูเว็บเฉยๆนะครับ มันกำลังจะกลายเป็นเหมือนคู่หูอัจฉริยะ ที่คอยทำงานไปพร้อมๆ กับเราเลย บทบาทของเราก็จะเปลี่ยนไปครับ จากการเป็นคนท่องเว็บเอง กลายไปเป็นคนสั่งการให้เว็บมันทำงานให้เราแทน โอเค ในส่วนแรกนี้เรามาดูกันก่อนเลยว่าเจ้า Atlas เนี่ย มันเปลี่ยนแนวคิดการใช้เบราว์เซอร์แบบเดิมๆ ไปอย่างสิ้นเชิงได้ยังไง คือมันเป็นการเปลี่ยนจากเครื่องมือที่เราต้องคอยคุมเองทุกฝีก้าว ไปสู่การทำงานร่วมกันแบบเป็นทีมครับ ตารางนี้สรุปภาพได้ชัดเจนมากเลยครับ คือจากเดิมเนี่ยเราเป็นคนคุมเมาส์ คุมคีย์บอร์ดคลิกไปทีละหน้าใช่ไหมครับ แต่ Atlas จะเปลี่ยนบทบาทเราไปเลย ให้กลายเป็นคนกำหนดเป้าหมายแทน มันไม่ใช่แค่เครื่องมือที่แบบรอรับคำสั่งเฉยๆ แต่มันเป็นผู้ช่วยที่เข้าใจด้วยว่าทำไมเราถึงทำสิ่งต่างๆ แล้วมันก็จะคอยหาทางลัดให้งานของเราเสร็จเร็วขึ้นด้วย แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ Atlas มันฉลาดขึ้นมาได้ขนาดนี้ เรามาดูฟีเจอร์ที่เป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้มันแตกต่างกันดีกว่าครับ นั่นก็คือความสามารถในการรับรู้บริบท แล้วก็ความทรงจำนั่นเอง ฟีเจอร์นี้เขาเรียกว่า Browser Memory ครับ หรือแปลตรงๆก็คือหน่วยความจำของเบราว์เซอร์นั่นแหละ มันเป็นฟีเจอร์ที่เราเลือกได้นะคะว่าจะเปิดหรือปิด ซึ่งถ้าเราเปิดเนี่ย มันจะช่วยให้ Atlas จดจำได้ว่า เราเคยดูอะไร เคยสนใจเรื่องไหน เพื่อที่ในอนาคตเนี่ยมันจะได้ช่วยเหลือเราได้ตรงจุดมากขึ้น โห อันนี้คือตัวอย่างการใช้งานจริงที่ทรงพลังมาก ๆ เลย สมมติว่าเรากำลังเตรียมตัวจะไปสัมภาษณ์งาน เราสามารถสั่งให้ Atlas ไปรวบรวมข้อมูลประกาศรับสมัครงานทั้งหมดที่เราเคยเปิดดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้ววิเคราะห์เทรนด์ของตลาดให้เราได้เลยทันที โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลานั่งไล่หาเองใหม่ทั้งหมดเลยครับ แน่นอนครับ พอพูดว่ามันจำได้เนี่ยคำถามเรื่องความเป็นส่วนตัวก็ตามมาทันทีเลย ซึ่ง OpenAI เขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ๆ เลยนะ เราสามารถควบคุมได้เต็มที่เลยครับว่าจะเปิดใช้ Memory ไหม มีโหมด Incognito ที่ตัดขาดการเชื่อมต่อกับ AI ไปเลย แล้วยังสามารถสั่งไม่ให้ AI เข้าถึงข้อมูลในเว็บเพจบางเว็บได้ด้วย เพราะฉะนั้นข้อมูลของเราปลอดภัยแน่นอนครับ เอาล่ะ ต่อไปเรามาดูความสามารถในการช่วยเหลือในชีวิตประจำวันกันบ้างดีกว่า ที่จะมาช่วยลดขั้นตอนยุ่งยากต่างๆ ในการทำงานของเราลงไปได้เยอะเลยล่ะครับ นี่คือ ChatGPT Sidebar ครับ มันจะเป็นแถบเครื่องมือเล็กๆ ด้านข้าง ที่สามารถโผล่ขึ้นมาได้ในทุกหน้าเว็บที่เราเปิดเลยนะ และที่สำคัญที่สุดคือมันเห็นเนื้อหาเวนในหน้านั้นๆ ด้วยครับทำให้เราไม่ต้องเสียเวลามานั่ง Copy ข้อความไปวางในหน้าต่างแชทอีกต่อไปแล้ว ลองดูตัวอย่างการใช้งานที่หลากหลายนี่สิครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่แบบอยากได้คำอธิบายเพิ่มเติมจากสไลด์ที่อาจารย์สอน หรือนักวิจัยที่อยากสรุปบทความวิชาการยาวๆ ได้ในคลิกเดียว หรือแม้แต่นักช็อปที่อยากเปรียบเทียบสินค้าหลาย ๆ ชิ้นในหน้าเดียวกัน เจ้า Sidebar นี่ช่วยได้หมดเลยจริง ๆ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เจ๋งไม่แพ้กันเลย คือ Cursor Chat ครับ สมมุติว่าเรากำลังเขียนอีเมล หรือกรอกฟอร์มอะไรสักอย่างอยู่ เราสามารถลากคลุมข้อความ แล้วสั่งให้ AI ช่วยเขียนใหม่ ปรับภาษาให้สวยขึ้น หรือขยายความให้ยาวขึ้นได้ทันทีในช่องที่เรากำลังพิมพ์อยู่นั่นแหละ ไม่ต้องสลับหน้าจอไปมาให้วุ่นวายเลยครับ และแล้วก็มาถึงส่วนที่ผมว่าน่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้วครับ นี่คือความสามารถที่ล้ำหน้าที่สุดของ Atlas ที่จะเปลี่ยนเบราว์เซอร์ให้กลายเป็นผู้ช่วยที่ลงมือทำงานแทนเราได้จริง ๆ นี่คือ Agent Mode ครับ เป็นโหมดที่ AI จะไม่ได้แค่ให้ข้อมูลอย่างเดียวนะ แต่จะเข้ามาควบคุมเมาส์และคีย์บอร์ดเพื่อทำงานต่างๆ บนเว็บแทนเราเลย ตั้งแต่การคลิก การพิมพ์ ไปจนถึงการเปิดปิดแท็บต่างๆ พูดง่ายๆก็คือ เราเปลี่ยนจากคนขับรถมาเป็นผู้โดยสารที่คอยบอกทางนั่นเองครับ วิธีการทำงานของมันก็ง่ายมากเลยครับ เราแค่บอกเป้าหมายที่เราอยากจะทำให้สำเร็จ เป็นภาษาพูดธรรมดาธรรมดานี้แหละ จากนั้นก็กดยืนยันให้ AI เริ่มทำงาน เราก็จะเห็นเคอร์เซอร์ของ AI เนี่ย ขยับไปมาคลิกนู่นพิมพ์นี่ทำงานให้เราแบบอัตโนมัติเลย โดยที่เราสามารถดูแลและควบคุมได้ตลอดเวลานะครับ และดูตัวอย่างงานที่มันทำได้สิครับ ตั้งแต่สั่งของใช้ในบ้าน เพิ่มของลงตะกร้าใน Amazon ไปจนถึงค้นหาและจัดหมวดหมู่ข้อมูลสินค้าในเว็บ e-commerce จัดการข้อมูลใน spreadsheet ออนไลน์ หรือแม้กระทั่งตอบข้อความใน LinkedIn ให้เราโดยอัตโนมัติ โอ้โห ความเป็นไปได้นี่แทบจะไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ มีเคสทดสอบที่น่าสนใจมากครับ คือมีงานหนึ่งที่ปกติถ้าเราทำเองอาจจะใช้เวลาคลิกหาข้อมูลเป็น 10 นาทีเลยนะ แต่พอใช้ Agent Mode เนี่ย มันทำให้เสร็จได้ในเวลาแค่ประมาณ 2 นาทีเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามต้องบอกก่อนว่านี่เป็นฟีเจอร์ Preview นะครับ ซึ่งก็หมายความว่าบางครั้งมันอาจจะยังต้องการคำแนะนำจากเราอยู่บ้าง เพื่อให้งานมันเสร็จสมบูรณ์แบบ 100% มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาดูกันว่าการมาถึงของ Atlas เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อตลาดเบราว์เซอร์โดยรวมยังไงบ้าง และอนาคตของการท่องเว็บมันกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน การเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยถือเป็นการจุดชนวนสงครามเบราว์เซอร์ยุค AI เลยก็ว่าได้ครับ ตอนนี้เรามีผู้เล่นหลักๆ คือ Atlas ที่เน้นเรื่องการทำงานอัตโนมัติ มี Perplexity Comet ที่เน้นการค้นหาและวิจัยด้วย AI แล้วก็มีเจ้าตลาดเดิมอย่าง Google Chrome ที่กำลังเร่งเอา AI เข้ามาใส่ในระบบของตัวเองเหมือนกัน พอเปรียบเทียบกับคู่แข่งที่ดูจะใกล้เคียงที่สุดอย่าง Perplexity Comet นะครับ จะเห็นเลยว่าจุดแข็งของ Atlas ก็คือ Agent Mode เนี่ยแหละ ที่สามารถทำงานอัตโนมัติได้ ซึ่ง Comet ยังไม่มี ในขณะที่ Comet ก็มีจุดเด่นตรงโมเดลที่ใช้งานฟรีที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า สำหรับใครที่ฟังแล้วอยากจะลองใช้ดูบ้าง ตอนนี้ Atlas เปิดให้ดาวน์โหลดสำหรับผู้ใช้ Mac OS ก่อนนะครับ ส่วนเวอร์ชั่นสำหรับ Windows แล้วก็บนมือถือ ทาง OpenAI บอกว่ากำลังจะตามมาในเร็วๆนี้ครับผม และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่ Atlas ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันครับว่า เทคโนโลยีกำลังจะเปลี่ยนบทบาทของเรา จากการเป็นผู้ควบคุมโดยตรง ไปสู่การเป็นผู้มอบหมายงานให้กับ AI มากขึ้นทุกที อนาคตของการท่องเว็บอาจจะไม่ใช่การคลิกอีกต่อไป แต่เป็นการสนทนาและสั่งการแทน น่าคิดนะครับ